คุณเชื่อไหมว่าการทะเลาะกันเพียงครั้งเดียวสามารถเปลี่ยนชีวิตคนที่คุณรักไปตลอดกาล เรื่องราวนี้เริ่มจากลูกชายไล่แม่ออกจากบ้านด้วยความโกรธและความไม่เข้าใจ สิบปีผ่านไปเขากลับมาเยี่ยมบ้านเก่า แต่สิ่งที่เขาเห็นทำให้หัวใจเขาแทบหยุดเต้น แม่ของเขาไม่ได้เป็นคนที่เขาจำได้อีกต่อไป ร่างบางผอมซีดดวงตาว่างเปล่าทุกอย่างเต็มไปด้วยความเศร้าและความลึกลับ แต่ที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่เพียงรูปร่างของแม่ สายตาและรอยยิ้มของเธอกำลังบอกอะไรบางอย่างกับเขาสิ่งที่เขาไม่เคยเข้าใจตลอดสิบปีที่ผ่านมา คุณจะทำอย่างไรถ้าสิ่งที่คุณเคยคิดว่ารู้จักกลับกลายเป็นสิ่งที่คุณไม่เข้าใจ คุณจะสามารถเผชิญหน้าความจริงที่แสนสะเทือนใจนี้ได้หรือไม่ เรื่องนี้เต็มไปด้วยความลึกลับความเศร้าและบทเรียนชีวิตที่คุณไม่ควรพลาด เตรียมตัวให้พร้อมเพราะสิ่งที่คุณจะได้เห็นจะทำให้คุณแทบหยุดหายใจไปกับทุกความจริงของเรื่องราวนี้ ลูกชายไล่แม่ออกจากบ้านเพราะความโกรธและความไม่เข้าใจ เขาปิดประตูบ้านด้วยน้ำเสียงเย็นชาและความแน่นอน แม่ยืนอยู่ที่หน้าประตูร้องไห้แต่ไม่อ้อนวอน เธอเดินออกไปด้วยความเจ็บปวดแต่ไม่เคยคิดจะโต้แย้ง เวลาผ่านไปสิบปี บ้านหลังเดิมยังคงยืนอยู่ แต่ชีวิตภายในบ้านนั้นเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง วันหนึ่งลูกชายต้องไปทำธุระใกล้หมู่บ้านเก่า เขาเดินผ่านตรอกเล็กๆที่เต็มไปด้วยหญ้ารก สายลมพัดมาพร้อมกลิ่นฝนชื้นและกลิ่นดิน เขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งกำลังจับตามอง สายตาของเขาเหลือบไปเห็นบ้านไม้เก่าที่เคยเป็นบ้านแม่ หน้าต่างแตกและสีบ้านลอกลุ่ย แต่สิ่งที่ทำให้เขาตกใจคือแสงไฟอ่อนๆที่มาจากภายใน เขาเดินเข้าไปอย่างระมัดระวัง เสียงฝีเท้าของเขาดังก้องในบ้านว่างเปล่า ทันใดนั้นเขาเห็นเงาร่างหนึ่งนั่งอยู่มุมห้อง ร่างนั้นหดตัวเล็กและสั่นสะท้าน ใบหน้าของเธอเปลี่ยนไปอย่างมาก ผมยาวขาดุ่งริ่งและใบหน้าหมองคล้ำ ดวงตาที่เคยเขียวใสกลับกลายเป็นดวงตาที่ว่างเปล่า ลูกชายก้าวถอยหลังด้วยความตกใจ เสียงหัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุอก เขาเห็นมือของแม่สั่นสะท้านกับถ้วยน้ำที่วางอยู่บนโต๊ะ รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าแต่กลับเย็นชาและแปลกประหลาด บ้านเต็มไปด้วยความเงียบ ความชื้นและกลิ่นของบ้านเก่าทำให้เขารู้สึกคลื่นไส้ เขาอยากจะร้องเรียกแต่เสียงไม่ออก เขาอยากจะเข้าไปใกล้แต่เท้ากลับยืดแข็ง สิ่งที่เขาเห็นทำให้ความทรงจำสิบปีที่ผ่านมาพลันระเบิด ทุกครั้งที่เขาคิดว่าแม่อยู่เพียงคนเดียว เขาไม่เคยคิดว่าจะเป็นสภาพเช่นนี้ ลูกชายยืนนิ่งอยู่กลางห้อง สายตาไม่ละจากร่างแม่ที่เปลี่ยนไป ทุกการเคลื่อนไหวของแม่ช้าและเกร็ง เหมือนทุกก้าวต้องใช้แรงมากเกินไป เขาเริ่มจำได้ถึงเสียงหัวเราะและรอยยิ้มของแม่เมื่อสิบปีก่อน แต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขากลับเป็นเงาที่ไม่คุ้นเคย ผิวพรรณแห้งกร้านริมฝีปากสีซีด และสายตาที่มองเขาด้วยความว่างเปล่า บ้านเต็มไปด้วยความเงียบ เพียงเสียงลมพัดผ่านหน้าต่างแตกและเสียงไม้ครวญคราง เขารู้สึกถึงความเย็นที่ซึมเข้าสู่กระดูก เหมือนทุกมุมของบ้านกำลังจับตามองเขา ลูกชายก้าวเข้าไปใกล้แม่ แต่จังหวะหัวใจทำให้เขารู้สึกเหมือนทุกก้าวหนักขึ้น กลิ่นของบ้านเก่าผสมกับกลิ่นเหงื่อและความชื้นทำให้เขาเวียนหัว มือเขาสั่นขณะพยายามเอื้อมไปจับไหล่แม่ แม่ค่อยๆเงยหน้าขึ้น ดวงตาที่ว่างเปล่ายังคงจ้องเขาอย่างลึกซึ้ง รอยยิ้มบางๆปรากฏอีกครั้งแต่คราวนี้เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความผิดหวัง ลูกชายรู้สึกถึงความเสียใจที่สะสมมานานสิบปี เขาตระหนักว่าความโกรธและความอวดดีของเขาทำลายชีวิตแม่ไป แม่พูดออกมาเสียงแผ่ว น้ำเสียงแทบไม่ต่างจากลมพัด แต่ทุกคำพูดกลับทำให้ลูกชายใจสั่น เธอบอกว่าเธอรอเขาเสมอรอเพียงวันที่เขาจะเข้าใจความทรงจำและความจริงปะทะกันในใจเขา เขาสะดุ้งกับภาพอดีตและความผิดพลาดของตัวเอง ทุกอย่างที่เขาทำไปกลับกลายเป็นความเจ็บปวดของแม่ เขาอยากร้องไห้แต่เสียงไม่ออก เขาอยากกอดแม่แต่เท้ากลับยืดแข็ง แม่ลุกขึ้นช้าๆก้าวข้ามฝุ่นและเศษไม้บนพื้น ลูกชายเห็นรอยน้ำตาที่เคยไหลผ่านแก้ม และหัวใจของเขาแตกสลายจากความรู้สึกผิด อากาศในบ้านเหมือนหนักขึ้น เหมือนทุกสิ่งรอบตัวกำลังกดดันเขา สายลมที่พัดมาก่อนหน้านี้เงียบสนิท ทุกความทรงจำสิบปีกลับมาพร้อมกัน ทุกความโกรธความรังเกียจความเย็นชา ตอนนี้ทั้งหมดกลายเป็นความสยองขวัญในใจเขา ลูกชายถอยออกจากบ้าน แต่สายตายังคงจับแม่ไว้ เขาไม่อยากทิ้งแต่เท้ากลับไม่ขยับ เขารู้ว่าชีวิตเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ภาพของแม่ในสภาพนี้จะติดอยู่ในใจเขาตลอดไป ลูกชายยืนนิ่งอยู่หน้าบ้าน สายตาไม่ละจากแม่ที่ก้าวช้าๆผ่านฝุ่นและเศษไม้ ทุกก้าวของเธอเหมือนใช้แรงทั้งหมดที่เหลืออยู่ในร่าง เสียงไม้ครวญครางทุกครั้งที่เธอเหยียบลงบนพื้นทำให้เขาสะดุ้ง เขาสังเกตเห็นมือแม่ที่สั่นสะท้าน นิ้วเรียวยาวเหี่ยวย่นจับถ้วยน้ำชาที่เก่าขึ้นสนิม น้ำชาที่เหลืออยู่เพียงเล็กน้อยขยับตามแรงสั่น ลูกชายเผลอก้าวเข้ามาใกล้แต่หัวใจกลับเต้นรัวจนเหมือนจะออกจากอก สายตาของแม่ยังคงจับจ้องเขา ดวงตาที่เคยอบอุ่นกลับเต็มไปด้วยความว่างเปล่า รอยยิ้มบางๆปรากฏแต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความผิดหวัง ลูกชายรู้สึกเหมือนถูกจับเข้าไปอยู่ในกรงของความเสียใจ เขาพยายามเอ่ยปาก แต่เสียงที่ออกมาสั่นเครือและแหบพร่า ทุกคำพูดของเขาเหมือนจะถูกกลืนหายไปกับความเงียบ แม่ยกมือขึ้นเหมือนจะเตือน ร่างกายบางส่วนของเธอสั่นสะท้านอย่างช้าๆความทรงจำสิบปีที่ถูกลบไปกลับมาอย่างรุนแรง เขาจำได้ทุกครั้งที่ทะเลาะกับแม่ ทุกคำพูดที่ทำร้ายจิตใจเธอ ทุกการกระทำที่ทำให้เธอต้องจากบ้านไป ตอนนี้ทั้งหมดกลับมาซ้ำซ้อนทำให้เขารู้สึกปวดร้าวจนแทบหยุดหายใจ ลูกชายถอยหลังไปจนชนโต๊ะไม้เก่า มือของเขาสัมผัสกับฝุ่นและเศษไม้ สายตาของเขาเหลือบไปเห็นรอยน้ำตาแห้งที่แก้มแม่ หัวใจเขาเหมือนถูกบีบด้วยมือที่มองไม่เห็น อากาศในบ้านหนืดและเย็นจนรู้สึกถึงความตาย แม่ก้าวเข้ามาใกล้ ทุกการเคลื่อนไหวของเธอช้าและหนัก รอยยิ้มของแม่แปรเปลี่ยนเป็นความเศร้า แต่แล้วสายตาเธอกลับเจือด้วยความแปลกประหลาด ลูกชายรู้สึกว่ามีบางอย่างในร่างแม่เปลี่ยนไป เธอดูเหมือนไม่ใช่แม่คนเดียวกันที่เขาจำได้ ในขณะที่ลูกชายยังช็อก แม่ยกมือขึ้นเหมือนจะสัมผัสใบหน้าของเขา แต่มือที่เย็นเฉียบกลับผ่านตัวเขาไป ลูกชายสะดุ้งสุดตัว ร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกตรึง ความหวาดกลัวพุ่งเข้ามาเต็มหัวใจ สายลมที่พัดเข้ามาทางหน้าต่างแตก พัดเอาเสียงแปลกๆมาพร้อมกับความเงียบสนิท เหมือนทุกสิ่งในบ้านกำลังจ้องเขา ลูกชายหายใจไม่ออก ทุกความทรงจำทุกความเสียใจและความผิดหวังปะทุรวมกัน เขารู้สึกเหมือนเวลาหยุดชั่วขณะ และสิ่งที่แม่กลายเป็นตอนนี้ทำให้เขาต้องสะดุ้งจนหมดสติ ร่างของแม่ค่อยๆเคลื่อนไหวอีกครั้ง ดวงตาที่ว่างเปล่าเหมือนซ่อนความลับบางอย่าง ลูกชายรู้สึกเหมือนถูกมองทะลุไปถึงความคิดลึกสุดใจ เขาอยากวิ่งหนีแต่ขาเหมือนติดกับพื้น ทุกอย่างรอบตัวเงียบสนิท แม้แต่เสียงหัวใจของเขาก็เหมือนถูกกลืนไปกับความมืด แม่ยืนอยู่ตรงหน้า อากาศรอบตัวเหมือนแข็งตัว ลูกชายแทบจะไม่ได้ยินเสียงตัวเอง และในใจเขา เขารู้ว่าต่อจากนี้ไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไป ลูกชายยังคงยืนนิ่ง สายตาจับจ้องแม่ที่เหมือนเงามืดกลางบ้านเก่า ทุกการเคลื่อนไหวของเธอช้าและหนักเกินกว่าที่เขาจะเข้าใจ ผมที่ยุ่งเหยิงปกปิดบางส่วนของใบหน้า แต่สายตาที่มองเขายังคงแหลมคมเหมือนส่องเข้าไปในจิตใจ เขาอยากก้าวเข้ามาใกล้ อยากกอดแม่เพื่อขอโทษ แต่เท้ากลับยืดแข็ง ความกลัวและความผิดหวังผสมกันจนหัวใจเหมือนถูกบดขยี้ แม่ค่อยๆเอื้อมมือมาทางเขา มือเย็นชาเหมือนจับลม ลูกชายรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่าง เหมือนแม่พยายามสื่อสารอะไรบางอย่าง แต่คำพูดไม่เคยออกมา เพียงแค่สายตาที่ว่างเปล่าและรอยยิ้มเศร้า แล้วเสียงแตกหักดังขึ้นจากพื้นไม้เก่า ลูกชายสะดุ้ง แม่ก้าวเข้ามาอีกก้าว และในแวบหนึ่ง เขาเห็นสิ่งที่ทำให้ลมหายใจติดขัด ใบหน้าแม่ไม่ใช่เพียงใบหน้าที่แห้งกร้าน แต่ดวงตาของเธอกลายเป็นสีดำลึก เหมือนไม่มีชีวิต ผิวหนังย่นยับและซีดขาวจนเกือบโปร่ง เหมือนร่างของเธอถูกเวลากัดกร่อนจนแทบไม่เหลืออะไร ลูกชายถอยหลังชนผนัง มือของเขาสั่นราวกับจะหยุดทำงาน หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด อากาศหนืดและเย็นจนเหมือนมีอะไรบีบคอเขาอยู่ เขาพยายามพูดอะไรสักคำ แต่เสียงกลับขาดหายไปในความเงียบ แม่ยกมือขึ้นอีกครั้ง และครั้งนี้เงาของเธอเริ่มยืดและบิดผิดรูป ร่างบางส่วนเหมือนลอยขึ้นจากพื้น ลูกชายช็อกจนตัวแข็ง ภาพที่เห็นทำให้สมองแทบรับไม่ไหว สายลมพัดเข้ามาแรงขึ้น พัดเอาเศษฝุ่นและใบไม้เก่าเข้ามาในบ้าน กลิ่นชื้นของดินและไม้เน่าเข้ามาในจมูก เขารู้สึกคลื่นไส้ แต่ไม่สามารถละสายตาจากแม่ได้ ร่างแม่เริ่มเคลื่อนไหวอย่างแปลกประหลาด ทุกการกระทำเหมือนช้าเกินธรรมชาติ และดวงตาที่มองเขาเต็มไปด้วยความว่างเปล่า ลูกชายรู้สึกเหมือนจิตใจเขาถูกมองทะลุ ความรู้สึกผิดความเสียใจความโกรธและความหวาดกลัวทั้งหมดพุ่งเข้ามาพร้อมกัน ทันใดนั้น แม่ยิ้มอีกครั้ง รอยยิ้มนี้เต็มไปด้วยความเศร้า แต่ก็แฝงด้วยสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ ลูกชายรู้สึกเหมือนถูกตรึงอยู่กับความจริงอันโหดร้าย แม่ของเขาไม่ได้เป็นเพียงคนที่เขาจำได้ แต่เป็นสิ่งที่เขาไม่อาจคาดคิด สิ่งที่เขาเห็นตรงหน้าทำให้หัวใจเขาสะเทือนจนแทบแตกสลาย เขาพยายามถอยออก แต่ทุกฝีเท้าเหมือนถูกดูดเข้าไปในความมืดของบ้าน แม่ยืนนิ่ง รอเพียงให้เขาเข้าใจ และลูกชายก็รู้แล้วเขาได้เผชิญกับความจริงที่สุดสะเทือนใจของชีวิต ลูกชายยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกจากอก ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสนิท แม้แต่เสียงลมหายใจของเขาก็ดังเกินไปในบ้านเก่า สายตาจับจ้องแม่ที่ยืนอยู่ตรงหน้า ร่างกายบางส่วนของเธอสั่นสะท้าน เหมือนทุกก้าวของชีวิตถูกบีบให้หนักขึ้น แม่ค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ แต่ทุกก้าวเหมือนใช้แรงทั้งหมดในร่าง ลูกชายอยากจะวิ่งหนี แต่เท้ากลับติดอยู่กับพื้น ความกลัวและความเสียใจทำให้เขาเคลื่อนไหวไม่ได้ แล้วแม่พูดเสียงแผ่ว น้ำเสียงแทบไม่ต่างจากสายลม แต่ทุกคำพูดเหมือนถูกสลักลงในหัวใจของเขา เธอบอกว่าเธอไม่เคยเกลียดเขา เธอเพียงเศร้าและรอให้เขาเข้าใจ สิบปีที่ผ่านมาเธอทุกข์ทรมานมากกว่าที่เขาจะจินตนาการ ลูกชายรู้สึกเหมือนหัวใจถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆทุกคำพูดของแม่เหมือนมีดกรีดลึก ความโกรธความอวดดีความเย็นชาที่เขามีสิบปีก่อน ตอนนี้กลับกลายเป็นความอับอายและเสียใจที่ไม่อาจเรียกคืน แม่ก้าวเข้ามาใกล้กว่าเดิม มือของเธอยกขึ้นสัมผัสใบหน้าลูกชาย เย็นเฉียบเหมือนจับลม ลูกชายสะดุ้งแต่ไม่สามารถหลบได้ สายตาของแม่เจือด้วยความเศร้าและความรักที่ลึกซึ้ง รอยยิ้มบางๆปรากฏอีกครั้ง แต่มันเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่สะสมมานาน และแล้วเธอก้าวเข้ามาใกล้จนเกือบชนตัวเขา ร่างบางของเธอเริ่มเอียงไปเหมือนจะล้ม แต่ในสายตาของลูกชายเธอไม่ได้ล้ม ร่างของแม่เหมือนลอยขึ้นเหนือพื้น ดวงตาที่เคยอบอุ่นกลับมืดมิดและลึก ลูกชายรู้สึกเหมือนเวลาและโลกหยุดเคลื่อนไหว เขาพยายามเอ่ยคำว่าแม่แต่เสียงไม่ออก น้ำตาไหลรินลงแก้ม ทุกความทรงจำความโกรธความเสียใจและความรัก ทั้งหมดประตูเข้ามาในหัวใจของเขาพร้อมกัน แม่ยืนนิ่ง มองเขาอย่างรอคอย รอยยิ้มของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความเสียใจ ลูกชายรู้แล้วว่า เขาได้เสียเวลาไปสิบปีเพื่อความโกรธและความเข้าใจผิด สิ่งที่เห็นตรงหน้าทำให้เขาไม่สามารถหายใจ และเขารู้ว่าชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ร่างแม่ค่อยๆย่อตัวลง เหมือนสละแรงสุดท้ายในชีวิต สายตายังคงจับจ้องเขา และลูกชายเข้าใจทุกสิ่งแล้ว ความโกรธที่เคยมีถูกแทนที่ด้วยความเสียใจที่แท้จริง และภาพของแม่ในสภาพนี้จะติดอยู่ในใจเขาตลอดไป ทุกครั้งที่เขานึกถึงหัวใจของเขาจะเจ็บปวดและสะเทือนเหมือนเดิม ลูกชายก้าวออกจากบ้าน แต่ทุกฝีเท้ารู้สึกหนักเหมือนถูกพันธนาการ เขาไม่อาจลืมสายตาและรอยยิ้มของแม่ บ้านเก่าเงียบสนิท และสิ่งที่เขาเห็นจะตามหลอกหลอนเขาตลอดชีวิต ลูกชายยืนนอกบ้าน สายลมหนาวพัดผ่านทำให้ขนลุก ฝุ่นและใบไม้เก่าในบ้านปลิวเข้ามาในจมูก หัวใจยังเต้นแรงไม่หยุด ภาพแม่ที่อยู่ตรงหน้ายังติดตาเขาไม่ลบเลือน เขาพยายามตั้งสติ แต่สมองกลับเต็มไปด้วยความทรงจำที่สะสมมานาน ทุกครั้งที่เขาทะเลาะทุกคำพูดที่ทำร้ายแม่ ทุกครั้งที่เขาปฏิเสธและไล่แม่ออกจากบ้าน ตอนนี้กลับเข้ามาในใจเขาอย่างรวดเร็วและเจ็บปวด ลูกชายเริ่มเดินเข้ามาอีกครั้ง อยากจะเข้าไปใกล้แม่ อยากสัมผัสเพื่อขอโทษ แต่เท้ายังคงติดอยู่กับพื้น ความกลัวและความเสียใจเหมือนก้อนหนักในอก ทุกก้าวยากเกินกว่าที่จะก้าวไป แม่ยืนอยู่ตรงหน้า ดวงตาว่างเปล่าแต่แฝงด้วยความรักและความเศร้า รอยยิ้มของแม่เย็นชาแต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ลูกชายรู้สึกเหมือนถูกจับเข้าไปอยู่ในกรงของอดีต ทุกความโกรธความเย็นชาและความอวดดี ตอนนี้กลับกลายเป็นความเสียใจและความสำนึกผิดที่ไม่สามารถแก้ไข แม่ค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ มือบางของเธอยกขึ้นเหมือนจะสัมผัสใบหน้าเขา ความเย็นของมือทำให้ลูกชายสะดุ้ง หัวใจเหมือนถูกบีบจนเจ็บร้าว สายตาแม่จับจ้องเขาเหมือนต้องการสื่อสารบางอย่าง บางสิ่งที่เขาไม่เคยเข้าใจตลอดสิบปีที่ผ่านมา เสียงฝีเท้าของแม่ดังชัดในบ้านว่างเปล่า ทุกก้าวเหมือนเวลาหยุดลง ลูกชายรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่าง เหมือนแม่พยายามดึงเขาเข้าไปใกล้ความจริง ทุกความรู้สึกที่เคยหนีหายไปกลับมาพร้อมกัน ความโกรธความเสียใจความรักและความกลัว ทั้งหมดรวมตัวกันทำให้หัวใจเขาแทบระเบิด แม่ค่อยๆย่อตัวลง สายตายังคงจับเขาไม่ละ รอยยิ้มครั้งสุดท้ายของแม่เต็มไปด้วยความเศร้าและความเจ็บปวด ลูกชายร้องไห้จนตัวสั่น ทุกน้ำตาเป็นการชดใช้ความผิดพลาดสิบปีที่ผ่านมา เขารู้แล้วว่าความโกรธความเย็นชาความอวดดีทำลายความสุขและชีวิตแม่ไปอย่างไม่อาจเรียกคืน บ้านเก่าค่อยๆเงียบสนิท สายลมและฝุ่นไม่เคลื่อนไหว เหมือนทุกสิ่งรอให้เขาเข้าใจ ลูกชายยืนอยู่ตรงนั้น สายตายังคงมองแม่ หัวใจเต็มไปด้วยความเสียใจความเศร้าและความสะเทือนใจ และเขารู้ว่าเขาไม่สามารถลบภาพนี้ออกจากใจได้อีก แม่ค่อยๆหันหลัง ก้าวออกไปในแสงอ่อนๆของเย็นวันนั้น ร่างกายบางและผอมลงจนแทบมองไม่เห็น ลูกชายอยากวิ่งเข้าไป อยากกอด แต่เท้ายังติดอยู่กับพื้น ทุกอย่างรอบตัวกลับเงียบสนิท และเขารู้ว่าแม่จากไปแล้วแต่ความจริงที่เห็นจะตามหลอกหลอนเขาตลอดชีวิต เขายืนอยู่ตรงนั้น น้ำตาไหลลงแก้ม หัวใจเจ็บร้าวไม่หยุด บ้านเก่าและความทรงจำสิบปี จะติดอยู่ในใจเขาตลอดไป ทุกครั้งที่เขานึกถึงทุกความโกรธและความเสียใจ จะกลับมาอย่างรุนแรงและสะเทือนใจ ลูกชายค่อยๆหันหลัง ก้าวออกจากบ้านเก่า แต่ภาพแม่ยังติดตา สายตาที่ว่างเปล่ารอยยิ้มเศร้าและความเงียบของบ้าน ทุกสิ่งเหมือนตรึงอยู่ในหัวใจเขา และเขารู้ว่าชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ลูกชายยืนนิ่งอยู่กลางถนนหน้าบ้านเก่า หัวใจยังเต้นแรงเหมือนจะระเบิด ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสนิท แม้แต่เสียงลมหายใจของเขาก็ดังเกินไปในหู เขายังคงมองไปยังบ้านไม้เก่าที่เคยเป็นบ้านแม่ สีบ้านซีดลอกและหน้าต่างแตก แต่ภาพแม่ที่อยู่ตรงนั้นยังคงติดตาเขาไม่ลบเลือน เขานึกถึงอดีตสิบปีที่ผ่านมา ทุกครั้งที่ทะเลาะกับแม่ทุกคำพูดที่ทำร้ายจิตใจเธอ ทุกการปฏิเสธและไล่แม่ออกจากบ้าน ตอนนี้ทั้งหมดกลับเข้ามาในใจพร้อมกัน ความโกรธความเย็นชาความอวดดี ทั้งหมดกลายเป็นความเสียใจและความสำนึกผิดที่เจ็บปวด ลูกชายก้าวเข้าไปใกล้บ้านอีกครั้ง อยากก้าวเข้าไปแต่เท้ากลับติดพื้น ความกลัวและความเสียใจทำให้เขาเคลื่อนไหวไม่ได้ ทุกฝีเท้าเหมือนหนักจนเกินไป สายลมพัดเข้ามาแรงขึ้น พัดเอาเศษฝุ่นและใบไม้เก่าเข้ามาในบ้าน เหมือนทุกสิ่งในบ้านกำลังจับตามองเขา แม่ยืนอยู่ตรงหน้า ร่างบางและผอมลงมาก ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยย่นและสีซีด แต่ดวงตายังคงจับจ้องเขาไม่ละ รอยยิ้มเย็นชาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ลูกชายรู้สึกเหมือนถูกจับเข้าไปในกรงของความผิดหวัง แม่ค่อยๆก้าวเข้ามา มือบางของเธอยกขึ้นเหมือนจะสัมผัสใบหน้าเขา เย็นเฉียบเหมือนจับลม ลูกชายสะดุ้งแต่ไม่สามารถหลบได้ สายตาของแม่เต็มไปด้วยความเศร้า ราวกับพยายามบอกบางอย่างที่เขาไม่เคยเข้าใจ ภาพของแม่ในสภาพนี้ทำให้เขาสะดุ้งจนตัวแข็ง ทุกความทรงจำและความเสียใจสิบปีที่ผ่านมาปะทุเข้ามา เขาร้องไห้จนตัวสั่น น้ำตาไหลลงแก้มไม่หยุด ทุกหยดน้ำตาเหมือนชดใช้ความผิดพลาดทั้งหมด แม่ค่อยๆหันหลัง ก้าวออกไปในแสงอ่อนของเย็นวันนั้น ร่างบางและผอมลงจนแทบมองไม่เห็น ลูกชายอยากวิ่งเข้าไป อยากกอดและขอโทษ แต่เท้ายังติดอยู่กับพื้น ทุกอย่างรอบตัวเงียบสนิท เหมือนทุกสิ่งรอให้เขาเข้าใจความจริง เขายืนอยู่ตรงนั้น น้ำตาไหลริน หัวใจเจ็บร้าวไม่หยุด บ้านเก่าและความทรงจำสิบปี จะติดอยู่ในใจเขาตลอดไป ทุกครั้งที่เขานึกถึงทุกความโกรธและความเสียใจ จะกลับมาอย่างรุนแรงและสะเทือนใจ ลมพัดแรงขึ้น พัดเอาเศษฝุ่นและใบไม้เก่ามาเต็มถนน เขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งอยู่รอบตัว ทุกอย่างเงียบสนิท แต่หัวใจเขารู้สึกเหมือนโลกกำลังบีบคอ ภาพแม่รอยยิ้ม สายตา ทั้งหมดติดอยู่ในใจเขาไม่ลบเลือน ลูกชายค่อยๆก้าวออกจากถนน แต่ภาพแม่ยังตามหลอกหลอน ทุกฝีเท้าเหมือนถูกตรึงไว้ และเขารู้แล้วชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกความโกรธความเย็นชาความอวดดี ได้ถูกแทนที่ด้วยความเศร้าความเสียใจและความสะเทือนใจที่สุดในชีวิต ลูกชายยังยืนนิ่งอยู่บนถนนหน้าบ้านเก่า หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด สายลมหนาวพัดผ่าน ใบไม้และฝุ่นปลิวว่อนรอบตัว ทุกอย่างเงียบสนิท เหมือนโลกทั้งโลกหยุดหมุนเพื่อให้เขาเผชิญความจริง เขายังคงมองไปที่บ้านไม้เก่า สีบ้านซีดลอกและหน้าต่างแตก แต่ภาพแม่ที่อยู่ตรงหน้ายังติดตาเขาไม่ลบเลือน ร่างบางผอมลงและดวงตาว่างเปล่าของแม่ ทุกสิ่งที่เขาเคยทำทำร้ายหรือมองข้าม กลับพุ่งเข้ามาในใจเขาเหมือนสายฟ้า ลูกชายก้าวเข้าไปใกล้บ้านอีกครั้ง แต่เท้าเหมือนติดอยู่กับพื้น เขาอยากวิ่งหนีแต่หัวใจดันเต้นแรงเกินไป ความกลัวและความเสียใจบดขยี้ทุกความคิด สายลมพัดแรงขึ้น พัดเอาเศษฝุ่นและใบไม้เก่าเข้ามาในบ้าน เหมือนทุกสิ่งในบ้านกำลังจับตามองเขา แม่ก้าวเข้ามาใกล้ ร่างบางเหมือนจะล้มแต่ดวงตายังคงจับเขาไม่ละ รอยยิ้มของแม่เต็มไปด้วยความเศร้าและความเจ็บปวด ลูกชายรู้สึกเหมือนถูกตรึงเข้าไปในกรงของความเสียใจ ทุกความทรงจำสิบปีที่ผ่านมา ทุกความโกรธความเย็นชาและความอวดดี ตอนนี้กลับกลายเป็นความสะเทือนใจและความสำนึกผิด แม่ยกมือขึ้นเหมือนจะสัมผัสใบหน้าเขา มือเย็นเฉียบเหมือนจับลม ลูกชายสะดุ้งแต่ไม่สามารถหลบได้ สายตาของแม่เต็มไปด้วยความเศร้าราวกับพยายามบอกบางอย่างที่เขาไม่เคยเข้าใจ ทันใดนั้น แม่ก้าวเข้ามาใกล้จนเกือบชนตัวเขา ร่างบางของเธอเริ่มเอียงไปเหมือนจะล้ม แต่ในสายตาของลูกชาย ร่างของแม่กลับเหมือนลอยเหนือพื้น ดวงตาที่เคยอบอุ่นกลับมืดมิดและลึก เขารู้สึกเหมือนเวลาและโลกหยุดเคลื่อนไหว หัวใจเหมือนถูกบีบจนแทบหยุดเต้น ลูกชายพยายามเอ่ยคำว่าแม่ แต่เสียงไม่ออก น้ำตาไหลรินลงแก้ม ทุกความทรงจำความโกรธความเสียใจและความรัก ทั้งหมดประตูเข้ามาในหัวใจพร้อมกัน เขาแทบหายใจไม่ออก แม่ค่อยๆย่อตัวลง สายตายังคงจับเขาไม่ละ รอยยิ้มครั้งสุดท้ายเต็มไปด้วยความเศร้าและความเจ็บปวด ลูกชายร้องไห้จนตัวสั่น ทุกหยดน้ำตาเหมือนชดใช้ความผิดพลาดทั้งหมด เขารู้แล้วว่าความโกรธความเย็นชาและความอวดดีทำลายความสุขและชีวิตแม่ไปอย่างไม่อาจเรียกคืน บ้านเก่าเงียบสนิท สายลมและฝุ่นไม่เคลื่อนไหว เหมือนทุกสิ่งรอให้เขาเข้าใจ ลูกชายยืนอยู่ตรงนั้น สายตายังคงมองแม่ หัวใจเต็มไปด้วยความเสียใจความเศร้าและความสะเทือนใจ และเขารู้ว่าเขาไม่สามารถลบภาพนี้ออกจากใจได้อีก แม่ค่อยๆหันหลัง ก้าวออกไปในแสงอ่อนของเย็นวันนั้น ร่างบางและผอมลงจนแทบมองไม่เห็น ลูกชายอยากวิ่งเข้าไป อยากกอดและขอโทษ แต่เท้ายังคงติดอยู่กับพื้น ทุกอย่างรอบตัวเงียบสนิท เหมือนทุกสิ่งรอให้เขาเข้าใจความจริง เขายืนอยู่ตรงนั้น น้ำตาไหลริน หัวใจเจ็บร้าวไม่หยุด บ้านเก่าและความทรงจำสิบปี จะติดอยู่ในใจเขาตลอดไป ทุกครั้งที่เขานึกถึงทุกความโกรธและความเสียใจ จะกลับมาอย่างรุนแรงและสะเทือนใจ สายลมพัดแรงขึ้น พัดเอาเศษฝุ่นและใบไม้เก่ามาเต็มถนน เขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งอยู่รอบตัว ทุกอย่างเงียบสนิท แต่หัวใจเขารู้สึกเหมือนโลกกำลังบีบคอ ภาพแม่รอยยิ้ม สายตา ทั้งหมดติดอยู่ในใจเขาไม่ลบเลือน ลูกชายค่อยๆก้าวออกจากถนน แต่ภาพแม่ยังตามหลอกหลอน ทุกฝีเท้าเหมือนถูกตรึงไว้ และเขารู้แล้วชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกความโกรธความเย็นชาความอวดดี ได้ถูกแทนที่ด้วยความเศร้าความเสียใจและความสะเทือนใจที่สุดในชีวิต ลูกชายยืนนิ่งอยู่กลางถนน สายลมเย็นพัดผ่านทำให้ขนลุก ภาพแม่ที่เดินออกไปในแสงเย็นยังคงติดตาเขา แต่ครั้งนี้เขาไม่รู้สึกกลัวอีกต่อไป เขารู้สึกถึงความเงียบสงบบางอย่างซ่อนอยู่ในความเศร้า น้ำตาของเขาไหลรินลงแก้ม หัวใจเจ็บปวดแต่กลับเต็มไปด้วยความเข้าใจ ความโกรธความเย็นชาและความอวดดี ทั้งหมดถูกแทนที่ด้วยความสำนึกผิดและความรัก เขาหันกลับมามองบ้านเก่า บ้านที่ครั้งหนึ่งเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความอบอุ่น แต่ตอนนี้เหลือเพียงความเงียบและความทรงจำ ลูกชายรู้สึกขอบคุณความอดทนและความรักของแม่ แม้สิบปีที่ผ่านไปเธอยังคงรอคอยและให้อภัยเขา เขาสะอาดใจ ยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง และสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ทำให้ใครต้องเสียใจแบบนี้อีก ภาพแม่ในหัวใจของเขา แม้จะเศร้าแต่ก็เต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจ ลูกชายก้าวเดินต่อไป ก้าวออกจากอดีตแต่ไม่ลืม เขาเก็บทุกบทเรียนความเสียใจและความรักไว้ในใจ และครั้งนี้เขาจะใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย เพื่อเป็นเกียรติแก่แม่ และเพื่อไม่ให้ความผิดพลาดในอดีตกลับมาทำร้ายเขาอีก แสงเย็นค่อยๆจางลง บ้านเก่ากลับเงียบสงบ สายลมพัดเบา ใบไม้ร่วงลงบนพื้น และลูกชายก้าวไปข้างหน้า หัวใจหนักอึ้งแต่เต็มไปด้วยความเข้าใจ พร้อมกับความรักที่ไม่มีวันจาง